Let's say good afternoon to students in primary 2 of Wat Bang Sao Thong School. Well, today we meet again with teacher Virayut Timani in Unit 2, My Family. We still learning in Unit 2, My Family. ยังอยู่ในบทที่ 2 นะครับ ในส่วนที่เป็นเรื่องของครอบครัวของฉันครับโอเค Do you know what do these sentences mean? หนูรู้หรือไม่ว่าประโยคต่อไปเนี้ยมันแปลว่าอะไรบ้างครับ Who's this? Who's this? แปลว่า นี่คือใครเหรอ นี่คือใครเหรอนะครับต่อมา Who's that? Who's that? หมายถึง นั่นน่ะ นั่นน่ะใคร โน่นน่ะ โน่นน่ะ นั่นน่ะ อยู่ไกลนะครับ นั่นคือใครต่อมา It's my sister. It's my sister. ครับ มันคือพี่สาวของฉัน นักเรียนอาจจะงงว่า เฮ้ย ทำไมอ่ะ ทำไมพี่สาวของฉันเป็นคนนะ ทำไมแทนด้วยคำว่า it นะครับ ก็อธิบายอย่างนี้นะครับ ถ้าดูหนังสือประกอบไป เขาจะถามถึงรูปที่อยู่ในอัลบั้มนะครับ photo album หรือรูปที่แขวนอยู่ที่ข้างฝาผนังบ้านลักษณะแบบนี้นะครับ ดังนั้นภาพถ่ายรูปถ่ายนะครับ เราจะใช้คำว่า it แทน แต่ถ้าเป็นคนเป็นคนเลยเนี่ย เราจะใช้คำว่า ถ้าเป็นพี่สาวเราจะใช้คำว่า she นะ ถ้าเป็นพี่ชายน้องชายเราจะใช้คำว่าเราจะใช้ brother แทนพี่ชายน้องชายใช่ไหมแต่เขาเป็นผู้ชายเราจะใช้คำว่า he ในที่นี้คุณครูใช้คำว่า it แทน เพราะว่าเราอธิบายไปแล้วว่าเราพูดถึงรูปภาพเนาะดังนั้นรูปภาพไม่ใช่คน เลยใช้คำว่า it แทน ต่อมา It's my grandmother. It's my grandmother. แปลว่านั่นมันคือยายของฉันนั่นคือยายของฉัน It's my family. It's my family. แปลว่า นี่มันคือรูปครอบครัวของฉันนี่มันคือครอบครัวของฉัน This is my father. This is my father. หมายถึงนี่คือพ่อของฉันนี่คือพ่อของฉันนะ This is my father.
การสนทนากันนะครับ ก็อยากให้นักเรียนตั้งใจนิดนึงในส่วนตรงนี้นะครับ คุณครูก็จะพยายามอธิบายช้าๆเนาะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของหลักภาษาเนี่ยเราไม่ได้อยู่ต่อหน้ากัน การเปลี่ยนประโยคนะครับ จากประโยคบอกเล่าให้เป็นประโยคคำถามนะครับ ประโยคคำถามฝรั่งเนี่ยมันจะมีอยู่สองแบบ แบบที่หนึ่งก็คือถามให้ตอบยาวอธิบายยาวนะครับ หรือแบบที่สองฝรั่งเขาต้องการแค่ใช่กับไม่ใช่นะครับ ใช่ตอบ yes ไม่ใช่ตอบ no นะนี่คือแบบที่สองของคำถามของพวกฝรั่งเนาะดังนั้น การเปลี่ยนประโยคบอกเล่าให้เป็นประโยคคำถามนะครับ เราจะใช้คำที่มันอยู่ในนี้แหละนะครับ เปลี่ยนบ้างนิดหน่อยนะนักเรียนลองตั้งใจดูนะครับ เมื่อกี้เราคุยกันว่า it's my sister แปลว่าอะไรนะฮะ it's my sister แปลว่ามันคือพี่สาวของฉัน มันคือพี่สาวของฉันนี่ถามว่าภาพนั้นน่ะ มันเป็นพี่สาวของเธอใช่ไหมนะเราจะถามว่ายังไงนะก็จะได้รูปคำถามแบบนี้ครับ Is it your sister? Is it your sister? นะครับคำพวกนี้มันมาจากไหนหรอ มันมาจากการสลับที่นะมันมาจากการสลับที่ apostrophe s ชื่อเต็มคำเต็มมันก็คือคำว่า is นั่นเอง is นะครับ it สลับที่กันเห็นไหมสลับที่กัน is it my ที่แปลว่าของฉันเวลาที่เราบอกคนอื่นนี่คือรูปของพี่สาวฉัน เวลาเราถามรูปพี่สาวของคุณใช่ไหมเห็นไหมมันเปลี่ยนจากของฉันเป็นของคุณในประโยคคำถามนะครับ เนี่ยจาก my ก็จะกลายเป็น your อย่างนี้นะครับ ที่เหลือล่ะเหมือนเดิมแล้วเพิ่มเติมอะไรเข้ามานะมันคือพี่สาวของคุณใช่ไหมเพิ่มเติมอะไรเข้ามา เพิ่มเติมเครื่องหมาย question mark นะหรือว่าเครื่องหมายคำถามมันเรียกว่าเครื่องหมายคำถาม ตอนสมัยครูยุทธเรียนคุณครูบอกว่ามันคือเครื่องหมายแมงง่องแง่งมันเหมือนลูกน้ำนะประมาณนี้นะครับ เครื่องหมายคำถาม It's my grandmother ประโยคนี้ It's my grandmother มันคือคุณยายคุณย่าของฉัน ใช่ไหมครับ ประโยคนี้นะมันคือคุณยายของฉันในที่นี้เราแปลว่าคุณยายแล้วกัน grand แปลว่ายิ่งใหญ่ mother แปลว่าแม่ เอามารวมกันแม่ใหญ่นะไปคล้องกับภาษาอีสานพอดี grandmother แม่ยายแม่ยายนะหมายถึงคุณยายนั่นเองครับก็ถ้าเราจะทำประโยคนี้ให้เป็นประโยคคำถามมันคือยายของฉันจะบอกว่า เนี่ยมันคือภาพยายของเธอใช่ไหมมันคือภาพยายของเธอใช่ไหม เออมันคือภาพยายของฉัน มันก็สลับกันนะสลับที่กัน แบบนี้เลยครับนะเมื่อตอนต้นนะครับคุณครูบอกว่า apostrophe s นะครับมันก็คือคำว่า is ใช่ไหมถ้าเราทำ นะครับ Is it your grandmother นะครับ is มาจากนี่เองนี่ไงนะครับคุณครูอธิบายไปแล้ว สลับกับ it ครับis it my ของฉันก็เปลี่ยนเป็นของคุณในเวลาเราถามคนอื่นใช่ไหมมันไม่ใช่ของฉันมันเป็นของคุณ เราก็เลยเปลี่ยนนะครับ grandmother ยังอยู่เหมือนเดิมครับ ความหมายคืออะไรมันคือคุณยายของคุณใช่ไหม นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะ อย่าลืมใส่เครื่องหมายเลยนะ เครื่องหมายคำถามไง เครื่องหมาย question mark หรือว่าเครื่องหมายแมงง่องแง่งนั่นเอง นะฮะอ่ะโอเค การเปลี่ยนประโยคบอกเล่าให้เป็นประโยคคำถาม มีตัวอย่างต่อนะครับ This is my father. This is my father. เนี่ย นี่คือพ่อของฉัน เออ เพื่อนไปเยี่ยมไปเที่ยวที่บ้านแล้วไปดูรูปกัน แล้วสงสัย ว่ารูปผู้ชายคนเนี้ยที่อยู่ในอัลบั้มเนี่ย ตอนหนุ่มๆเออตอนที่ยังเป็นเด็กตัวเท่าเราเนี่ยเขาก็ชี้เนี่ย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 นี่คือรูปของใคร เนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นรูปของพ่อของเธอใช่ไหมเนี่ยเป็นรูปของพ่อเธอใช่ไหมนะครับ เพื่อนเขาจะถามหนูว่า Is this your father? นี่เป็นรูปของพ่อเธอใช่ไหม Is this your father? นี่คือรูปของคุณพ่อของเธอใช่ไหม ก็เหมือนเดิมอันนี้ชัดเจนนะครับ เมื่อตอนนั้นมันเป็น it's ใช่ไหมครับ ทีนี้ is เนี่ยมันออกมาชัดเจน is ก็สลับที่กัน เมื่อกี้มันสลับกับ it ใช่ไหมครับ นี่ไง this สลับกัน my เปลี่ยนเป็นอะไรฮะ my เปลี่ยนเป็น your เห็นไหม father เหมือนเดิมนะครับ father เหมือนเดิม นี่คือพ่อของคุณใช่ไหมนะครับอย่าลืมเครื่องหมาย คำถามถ้ามันเป็นประโยคคำถามนะฮะ แค่นี้เองอ่ะอีกสักประโยคนึงนี่ That นั่น is my brother นั่นน่ะเป็นรูปของพี่ชายฉัน ประโยคบอกเล่าเล่าให้คนอื่นฟัง นั่นน่ะรูปของพี่ชายฉัน ใช่ไหมนั่นคือพี่ชายของฉันนั่นเอง พอถ้าเราอยากจะถามบ้างเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายคำถามบ้างเราไปเที่ยวบ้านเพื่อนแทนที่เพื่อนมาเที่ยวบ้านเราอย่างเดียว เราไปเจอนะครับรูปเด็กที่มีอายุเท่าๆกันกับเราอย่างเงี้ยเราก็สงสัย เอ๊ะมันใช่พี่ชายของเพื่อนเราปะนะเราลองถามดูเป็นภาษาอังกฤษ Is that your brother? นั่นน่ะรูปพี่ชายของเธอใช่ไหม นะครับ นะ that ก็สลับที่กันกับอะไรฮะ สลับที่กับ is นะครับ my เปลี่ยน my เป็นอะไรเป็น your brother ยังอยู่เหมือนเดิมไหมเหมือนเดิมนะครับ อย่าลืมเครื่องหมายคำถามเมื่อมันเป็นประโยค นั่นคือพี่ชายของคุณใช่ไหมแค่นั้นเองคำตอบล่ะครูยุทธบอกว่าก่อนหน้านี้ฝรั่งเนี่ยเขาถามมันอยู่สองแบบหนึ่งถามแบบให้เอาคำตอบยาวๆ แบบนั้นมันจะขึ้นต้นด้วยพวก what where when why who how which who ใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่ แต่เนี้ยเขาสลับที่เอาคำกริยาไปวางไว้ข้างหน้าประโยคนะครับคำตอบแบบเนี้ยมันจะตอบเป็นใช่ไม่ใช่ ใช่ก็ yes ไม่ใช่ก็ no แค่นั้นเองครับ มี yes กับ no yes กับ no ใช่ก็ yes ไม่ใช่ก็ no แค่นั้นนะอ่ะมาดูกันสิถ้าเกิดว่าเขาถามว่า is it your sister อีกอันหนึ่งก็คือเสียงท้ายของประโยคคำถามแบบนี้ต้องสูงนะครับ ถ้าเราออกเสียงแล้วเราจะตลกตัวเองครูยุทธบางทีก็อดขำไม่ได้ Is it your sister นะครับ Is it your sister ตรงเตอร์เนี่ยจะสูงนะครับ Is it your sister แปลว่า เนี่ยคือพี่สาวของคุณใช่ไหมเนี่ยคือพี่สาวของคุณใช่ไหม ใช่ตอบอะไรฮะ Yes, it is. ใช่อ่ะ Yes, it is. ถ้าไม่ใช่อ่ะ No, it isn't. No, it isn't. ไม่ไม่ใช่นะครับ ถ้าใช่ถ้าใช่ถ้าใช่ให้ตอบอย่างนี้ฮะถ้าไม่ใช่ฮะถ้าไม่ใช่ฮะตอบอย่างนี้ฮะ Yes, it is. ถ้าไม่ใช่ให้ตอบ No, it isn't นะอ่ะถ้าเกิดคำถามต่อมาถามว่า Is it your mother? Is it your mother? นี่คือรูปแม่ของคุณใช่ไหมเนี่ยแม่ของคุณใช่ไหมนะครับ ใช่หรือเปล่าล่ะ ใช่หรือเปล่าล่ะ ใช่ตอบ Yes, it is. Yes, it is. ถ้าไม่ใช่ก็ตอบ No, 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 it isn't. No, it isn't. ไม่ใช่รูปแม่เรานะครับ แล้วอธิบายต่อเนี่ยเป็นรูปป้ารูปน้ารูปอะไรก็ว่าไปนะครับอ่ะนะฮะก็ใช่ก็ตอบ Yes, it is. ไม่ใช่ก็ตอบ No, it isn't เนาะการตอบคำถามเอ้าทำไมนี้ค้างอยู่ <laughs> นะฮะถ้าใช่ถ้าใช่ถ้าใช่ถ้าไม่ใช่ โอเคคำถามคือ Is this your father? Is this your father? เนี่ยคุณพ่อของเธอใช่ไหมนะครับ Is this your father? Is this your father? นะครับ ถ้าใช่ล่ะ ใช่ตอบอะไรครับ ใช่คุณพ่อตอบ Yes, it is. ถ้าไม่ใช่ภาพคุณพ่อเราเราก็บอก No, it is not นะครับ เหมือนกันเลย เหมือนกันเลย เอาอันนี้มันซ้ำกัน <laughs> โอเค แล้วก็นักเรียนนะครับ ดูคลิปจนถึงตอนท้ายเนี่ย หยิบหนังสือมาดูหน้า 34 นะครับ Let's think ให้คิดวิเคราะห์นะครับ ดูซิเขาบอกว่า This is your family. นี่เป็นภาพครอบครัวเธอนะ At the table อยู่บนโต๊ะเนี่ยเนี่ยรอบล้อมโต๊ะอยู่เนี่ยนะครับ Write the question and the answer. ให้เขียนคำถามแล้วก็เขียนคำตอบด้วยนะครับ เขามีหมายเลข 1 2 three four five นะครับ มี number from 1 to 5 นะครับ หมายเลข1ถึง5ก็ถามตามโจทย์เลยก็ถามว่า Is this your father? Is this your father? ดูหมายเลข1สิครับ หมายเลข1ใช่คุณพ่อไหม ใช่ไง ใช่ก็ตอบ Yes, it is. Yes, it is. หมายเลข2ล่ะเขาถามว่าอะไร Who's this? เอ้าจำได้ไหม Who's this แปลว่าอะไร นี่คือใคร Who's this? เวลาตอบตอบยังไงฮะ เวลาตอบ It's my mother. It's my mother. เนี่ย รูปแม่เราไง เนี่ยเห็นไหมต่อมาคำถามที่3จะถามอะไรได้อีกจะถามแบบข้อ1ก็ได้ ถามแบบข้อ2ก็ได้ เหลืออยู่3ข้อ เหลืออยู่3ข้อ นักเรียนทำมา จะถามแบบเอาคำตอบยาวๆ หรือจะถามแบบเอาคำตอบ yes no คุณครูไม่ห้าม ไม่กะเกณฑ์อะไรทั้งนั้น ลองแต่งประโยคนะครับ ถามตอบถามตอบมาคิดว่าทำได้ไหม ได้ดิคุณครูมั่นใจ หนูเก่งที่สุด ทุกคนเลยป.2 ครูยุทธรู้นะครับอ่ะก็สำหรับวันนี้นะครับ ต้อง say goodbye นะครับ bye bye see you later แล้วเจอกันใหม่นะจ๊ะเด็กๆนะ อย่าลืมทำงานนะครับ อย่าลืมทำการบ้านอ๋ออีกอันหนึ่งนอกจากทำการบ้านแล้ว อย่าลืมช่วยคุณพ่อคุณแม่นะครับทำงานบ้านด้วยทำการบ้านด้วยทำงานบ้านด้วย งานบ้านหมายถึงกรอกน้ำเช็ดโต๊ะเช็ดตู้เช็ดเตียง งานที่เด็กๆป.2 สามารถทำได้นะครับ แล้วก็ไม่ดื้อไม่ซนคุณพ่อคุณแม่สบายใจหนูเก่งมากนะครับสำหรับวันนี้มีเท่านี้ บ๊ายบาย